เทียมัตตัวละครที่เคยเป็นบอสกลับมาเป็นตัวละคร playable ให้ได้เล่นกัน พร้อมกับ damage มหาศาลแบบไร้เงื่อนไขใดๆ เทียมัตเป็นตัวละคร class Wizard แถวหลังธาตุ Holy สกิล passive จะ buff ให้ตัวเอง 4 อย่าง คือเพิ่มพลังโจมตีให้ 32% buff ลดความเสียหาย 3%เพิ่มอัตรา critical 8%และเพิ่ม damage critical 32%ซึ่ง buff เพิ่มพลังโจมตีและลดความเสียหายไม่สามารถลบออกได้ สกิล active สร้างความเสียหาย 416%ของพลังโจมตี แก่ศัตรูด้านหน้าทั้งหมด โดยหากมีศัตรูตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป ความแรงของสกิลจะเพิ่มขึ้น 2%ต่อศัตรูทุก 1 ตัวที่เพิ่มขึ้นมา cooldown 10 วินาที สกิล ultimate สร้างความเสียหาย 792%ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด และลบ cooldown ของสกิล active เหลือ0เป็นเวลา 10 วินาที ทำให้ภายใน 10 วินาทีหลังใช้ ulti เทียมัตสามารถใช้สกิล active ได้แบบต่อเนื่องไม่หยุด พร้อมทั้งจะ buff Final Damage ของสกิล active ให้แรงขึ้น 10%เป็นเวลา 10 วินาที cooldown 34 วินาที การ์ดประจำตัวของเทียมัตจะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ 24%และเพิ่มอัตรา critical เวทมนต์ 1%และมี buff ทำให้ Final Damage ของสกิล active แรงขึ้น 5%และ buff นี้ไม่สามารถลบออกได้ เพชรเทียมัตเมื่อเข้าสู่ปาร์ตี้จะมอบ buff เพิ่ม status พลังโจมตี 30%และความเสียหายเพิ่มเติม 5%ให้พันธมิตรทุกคน มีสกิล active ที่จะทำงานได้เมื่อวางไว้ตำแหน่งหน้าสุด สร้างความเสียหาย 244%ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด มี debuff ลดพลังป้องกันของศัตรู 10%เป็นเวลา 3 วินาที cooldown 10 วินาที patch นี้ทางเกมได้มีโค้ดฉลอง 100 วัน ใช้ได้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2025 อย่าลืมใช้และมาเปิด Awake เทียมัตกันให้ได้ด้วยล่ะ เพราะว่า